น้ำหอมสำหรับคนเป็นเชฟต้อง 2 กลิ่นนี้เลยครับ Paris Hilton และ Explorer โดย 2 กลิ่นนี้เนี่ยมีความติดทนเหงื่อแล้วก็ทนควันมากๆนะครับใครที่รู้ตัวว่ามีเหงื่อเยอะหรือว่าต้องเจอควันเจอแดดเนี่ยแนะนำมาใช้ 2 กลิ่นนี้เลยครับโดยตัวแรกคือ Paris Hilton เนี่ยจะมีความสดชื่นสะอาดสะอาดหรูหราสปอร์ตแล้วก็มีความหวานปลายกระจายตัวดีมากนะครับใครที่รู้ตัวมีเหงื่อเยอะเนี่ยแนะนำมาใช้กลิ่นนี้ได้เลยครับเพราะกลิ่นนี้ติดทนเหงื่อแล้วก็ทนควันดีมากๆนะครับใครอยากได้กลิ่นนี้จะอยู่กลิ่นที่ 3 ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ครับตัวที่2ครับก็คือ Explorer ครับตัวนี้จะมีความหรูหราสปอร์ตครับแล้วก็มีความสดชื่นปลายๆของใบมะกรูดนะครับใครที่อยากได้ความสดชื่นสดชื่นนะครับแล้วก็เป็นหนุ่ม cool ๆเท่ๆเนี่ยนำมาใช้กลิ่นนี้ได้เลยครับ โดยกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความติดทนเหงื่อแล้วก็ทนแดดดีมากๆนะครับผู้หญิงผู้ชายท่านใดที่อยากได้กลิ่นที่ทนเหงื่อทนแดดแล้วก็ทนควันเนี่ยนำมาใช้ 2 ตัวนี้ได้เลยนะครับโดยกลิ่น Explorer จะอยู่กลิ่นที่ 4 ครับสามารถเลือกขนาดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์และเลือกกลิ่นที่ 4 ได้เลยครับและน้ำหอมทางร้านเป็นน้ำหอมแท้นำเข้าจีบครับมีสาขาทั่วโลกกว่า 1,000 สาขาและไม่เลือกกว่า 100 กลิ่นท่านใดที่อยากได้น้ำหอมสไตล์ไหนหรือว่าอยากใช้รายการใดเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้ครับโดยทางร้านบริการใครรับไปแล้วไม่ถูกใจดีเปลี่ยนกลิ่นหากรับไปแล้วไม่หอมนานตามที่ระบุยินดีกันครับเรื่องความหอมไว้ใจผม Ahmad Musk คุณค่าที่มากความหอมสวัสดีครับ